อัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะเอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี pick a card มาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ pick a card topic ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าสิ่งที่คุณนับถือนะคะ หรือว่าธรรมชาติอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ เจตนาทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าสถานการณ์ของคุณอยู่ที่จุดไหน และคุณควรที่จะแก้ไขปัญหายังไงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่ จะมาตัดสินใครหรือว่าพูดจาทำร้ายกระแทกกระทันใครหรือประชดใครนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าฟังอะไรแล้วรู้สึกว่า ถูกกระแทกหรือว่า ทำให้รู้สึกแย่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนาทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ โอเค เราจะอ่านไพ่ตามสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่สามารถที่จะยอมรับความจริง และยังไม่สามารถที่จะเข้าใจความจริงได้ และยังไม่พร้อมรับจริงๆ หรือแบบ จิตตกจริงๆ เวลาที่ได้ยินความจริงอะค่ะ ก็ ขอให้ปิดคลิปนี้ไปนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ มีผล 7 วันนับจากวันที่คุณเปิดดู ดูได้ตลอดเวลาเลย ดูปีไหนก็ได้เดือนไหนก็ได้นะคะ เป็นคลิป timeless นะ ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาดูได้ทุกเพศ แล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะคะ โอเค อย่างที่บอกนะคะว่ามันมีหลากหลาย energy มีทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำมาเลือกกองเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์บางอย่างนะคะ อาจจะฟังดูย้อนแย้งแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ดูย้อนแย้งนะคะ เพราะว่าในฝั่งของผู้กระทำกับในฝั่งของผู้ถูกกระทำเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างกัน แล้วมีผลลัพธ์ มีการกระทำที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วในปัญหาเดียวกันเนี่ยมันอาจจะมองได้ในหลายๆรูปแบบ นะคะ ซึ่งนั่นก็จะอ่านในหลายๆรูปแบบ นะ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกแบบมันย้อนแย้งหรืออะไรก็ขอให้โยนมันทิ้งไปนะคะ โอเค ในวันนี้นะคะไพ่มีให้เลือก2กอง กองที่1นะคะ Six of Mirror Reverse นะคะ แล้วก็กองที่2 Nine of Spiral Reverse ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หลับตานะคะ ตั้งสตินิ่งๆนะคะ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจคุณที่สุดได้เลย แล้วถ้าพร้อมที่จะฟังคำทำนายแล้วนะคะ เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันเลย อัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ ชาวกรุ๊ปที่1นะคะ หรือว่า Six of Mirror Reverse นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงให้กับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งเชื่ออะไร ถ้ายังไม่ได้ลองด้วยสติแล้วก็วิจารณญาณของตัวคุณเองนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะ มี Eight of Swords นะคะ The Devil นะคะ แล้วก็ Eight of Spiral Reverse นะคะ แล้วก็ Nine of Spiral แล้วก็ King of Mirror นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Universe นะคะ ต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณนะ โอเคค่ะ universe นะคะต้องการที่จะบอกคุณว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านพ้นไป ย่อมมีบาดแผลย่อมมีเรื่องราวย่อมมีบทเรียนที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้เข้าใจยอมรับเพื่อที่จะไปสร้างบทรักบทใหม่กับคนคนใหม่หรือคนคนเดิมเพื่อที่จะได้ครองคู่กันอย่างมีความสุขเพื่อที่จะครองคู่กันด้วยความรักมนุษย์ทุกคนมีความรักเป็นพื้นฐานมนุษย์ทุกคนมีความรักเป็นสภาพจิตใจ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้เข้าใจทำใจแล้วก็ตั้งใจอยู่ในพื้นฐานของความรักความสัมพันธ์ การรอคอยกำลังจะส่งผลแล้ว คนที่รอคอยมานานนะคะกำลังจะได้พบเจอกับคนที่รอคอยคนที่คิดถึง คนที่คาดหวังและคนที่ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะการรอคอยคำตอบนั้นน่ะคนบางคนนะคะอีกไม่นานน่ะคุณจะได้รับคำตอบแต่กับคนบางคนนะคะคุณอาจจะต้องรอต่อไปเพราะว่าคุณยังไม่สามารถที่จะทำใจได้แล้วไม่ว่าเขาจะพูดอะไรหรือไม่ว่าเขาจะทำยังไงนะคะก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของคุณได้ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณมีความสุขกับตัวเองขอให้คุณปล่อย ให้ตัวเองได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆปล่อยให้คนที่ เขาอะสามารถที่จะแบบ มีความรักที่อบอุ่นมีความรักที่อ่อนโยนมีความรักที่เป็นบ้านได้ไปตามทางของเขาถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รักเขาจริงๆคุณควรที่จะปล่อยเขาไปนะคะคุณควรที่จะอยู่กับคนที่เขาเป็นเหมือนคุณจริงๆในช่วงเวลานี้เช่นถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ คุณมีรักสามเศร้ารักซ้อนนะคะ คุณควรที่จะทิ้งคนที่ดีไปนะคนที่มีคุณคนเดียวคนที่อยู่ในชีวิตของคุณและเป็นให้คุณได้ทุกอย่างอ่ะคุณควรจะปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่า คนที่ใช่และคนที่สำคัญจริงๆแต่ตัวคุณอ่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเลือกทางนี้แล้วถ้าคุณคิดว่าทางนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณแล้วไปให้สุด และ หยุด ที่ ความเจ็บปวดของตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจ็บปวดมากพอแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสุดแล้วสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับผลของการกระทำของคุณที่คุณไปมีคนอื่นที่คุณไปแบบ ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจถึงแม้ว่าคุณไม่ได้เจตนาแต่คุณก็ทำไปแล้วคุณก็จะได้รับผลของการกระทำจากสิ่งนั้นนะคะส่วนในกรณีของคนที่ถูกกระทำนะคะคนที่เจอคนเจ้าชู้คนที่เจอคนที่ ทำให้คุณเจ็บปวดอะ ตอนนี้ช่วงเวลานี้นะคะ เราอยากจะบอกว่าคุณยังเจ็บไม่สุดอะคุณยังให้อภัยเขาได้อีกถ้าคุณให้อภัยเขาตัดสินใจที่จะให้อภัยเขาแล้วว่าคุณควรที่จะยอมรับในผลที่จะตามมาในอนาคต มันจะเจ็บมากกว่านี้แน่นอนนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณหนักมันเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองค่ะว่า ไม่ว่าใครจะพูดยังไงหรือไม่ว่าใครที่แบบจะเตือนคุณยังไงบอกให้คุณเดินออกมาคุณจะไม่สามารถเดินออกมาได้ด้วยตัวของคุณเองนอกจากว่า มันถึงเวลาแล้วคุณจะสูญเสียสิ่งนั้นไปจริงๆแล้วก็มันถึงเวลาที่คุณอาจจะตาสว่างได้ด้วยตัวของคุณเองในเวลาที่คุณเจอคนที่ ใช่สำหรับคุณจริงๆอะนะคะไปต่อให้สุดค่ะไปให้สุดเลยถ้าคุณคิดอยากจะอยู่นะถ้าคุณคิดว่าคุณจะสามารถให้โอกาสเขาได้แล้วเขาจะกลับมาเป็นตัวเองหรือว่ากลับมาเป็นตัวของเขาในเวอร์ชันที่คุณคิดว่าเขาดีกับคุณและเขารักคุณแค่คนเดียวถ้าคุณคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นได้นะคะก็รอต่อไป มันอาจจะใช้เวลานานหรือว่ามันอาจจะแบบ ต้องรอแล้วรออีกแล้วบางคนรอแบบไม่มีจุดหมายแล้วบางคนนะ 99% ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เพราะว่าเขาเป็นนิสัยของเขาในแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะรับได้จริงๆหรือเปล่าแล้วคุณจะอยู่กับจุดๆนี้ยังไง นะคะ ในกรณีที่คุณเป็นรักสามเศร้าแล้วคุณเป็นมือที่สามของเขาอะคุณจะต้องยอมรับให้ได้ว่าวันหนึ่งอะคุณอาจจะต้องเสียเขาไปแล้ววันที่คุณไปเจอความรักใหม่อะคุณก็อาจจะต้องเสียความรักครั้งนั้นไปอีก นะคะเพราะว่าคุณจะต้องจำเป็นจะต้องเรียนรู้กับความที่คุณกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้รักคนคนนี้ถึงแม้ว่าคุณอาจจะแบบ ไม่ได้เจตนาที่จะเอาคนคนนี้ไว้ในชีวิตของคุณแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะการที่คุณไปทำลายครอบครัวของคนอื่นอะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณกลับต้องมาชดใช้แล้วก็รับกับชะตากรรมของสิ่งที่คุณเคยทำมาถึงแม้ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะคุณจะต้องกลับมาเจอกับสถานการณ์จุดนี้นะคะ เรื่องบางเรื่องนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องชั่วคราวหรือมันอาจจะเป็นเรื่องแบบ เรื่องประจำอ่ะเขาอาจจะ ดีขึ้นก็ได้นะคะอันเนี้ยมันอยู่ที่ว่าตัวเขาแล้วตัวคุณทำยังไงแล้วตัวเขา เข้าใจยังไงมีความเชื่อยังไงแล้วคิดในรูปแบบไหนนะคะมันไม่ได้เป็นทุกคนนะคะแล้วมันไม่ได้หมายถึงว่าเพศชายหรือเพศหญิงเท่านั้นมันหมายถึงทุกเพศเพราะว่า ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกัน แล้วก็มีรูปแบบความคิดความอ่าน ที่ทุกคนมีความสามารถในความคิดความอ่านที่เหมือนกันแต่ไม่เท่ากันและมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอแล้วต้องตั้งสติดีๆนะคะว่ามันเป็นกันทุกคนเลย มันไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนี้อะไม่ใช่สิมันไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนี้มันเป็นแค่บางคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณรับฟังกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้กับทุกคนที่มาเลือกกลุ่มนี้นะคะ ใครนะคะชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามได้เลยนะคะแนนก็ยินดีนะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ก็กดแชร์ออกไปได้เลยค่ะ แล้วก็ ใครอยากจะคอมเมนต์อะไร นะคะก็ตรงไม่ตรงนะคะหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะสำหรับวันนี้นั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะหรือว่า Nine of Spiral นะ Reverse ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขออนุญาตเปิดไพ่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ตรงกับใจนะคะหรือว่าฟังแล้วรู้สึกขัดหูหงุดหงิดนะคะหรือว่าไม่สามารถที่จะยอมรับความจริงได้นั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่านั้นก็อ่านไพ่ตามความเป็นจริงที่มันไม่ได้มีการถูกตัดสินว่าดีหรือไม่ดีชอบไม่ชอบหรือว่าใช่ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการขัดหูขัดใจคนบางคนที่ไม่สามารถที่จะยอมรับได้ก็ต้องขอขมาณที่นี้ด้วยนะโอเคค่ะเดี๋ยวแนนมาเริ่มกันนะคะขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ Nine of Skull Reverse นะคะ Ten of Stone ไม่ใช่ Nine of Skull Nine of Spirals Reverse นะคะแล้วก็ Ten of Stone นะคะ Storytellers Reverse นะคะแล้วก็ Five of Skull แล้วก็ Eight of Stone เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า Universe นะคะต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณนะคะคนที่มาเลือกกล่องที่2นะ สถานการณ์ของคุณอาจจะดูแย่ในตอนนี้นะคะถึงแม้ว่า มันจะเจ็บปวดสักเพียงไหนถึงแม้ว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันจะทำร้ายคุณเพียงใดสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยความเข้มแข็งของตัวคุณเอง คุณจะผ่านไปได้ด้วยสติและปัญญาของตัวคุณเองบางครั้งบางทีการที่มีอารมณ์มากมายมหาศาล มันปิดกั้นความรู้มหาศาลเอาไว้เพราะฉะนั้นแล้วลองหายใจ หายใจอยู่กับตัวเองหายใจอยู่กับความสุขหายใจอยู่กับณปัจจุบันขณะถึงแม้ว่ามันอาจจะดู ยากเกินไปสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ถึงแม้ว่า มันอาจจะดูเลวร้ายมากเกินไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและมันไม่มีความมั่นคงเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสภาพจิตใจของเรามั่นคง ถ้าสภาพร่างกายของเรามั่นคง เราจะมีสติหาหนทางเจอ ทางออกในทุกๆปัญหา แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะรักษาร่างกายไม่สามารถที่จะรักษาจิตใจไม่สามารถที่จะรักษาสภาวะอารมณ์ของตัวเองได้ คุณจะมองเห็นแต่ ปัญหาในทุกๆทางออกเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหน นั่นเป็นสิทธิ์ของคุณ นั่นเป็นเรื่องของคุณแต่เมื่อคุณพิจารณาด้วยปัญญาของคุณเองแล้วคุณจะเจอทางออกที่ดีที่สุด คุณจะเจอหนทางที่เหมาะสมกับคุณที่สุด คุณจะเจอกับความชัดเจนในชีวิตของคุณที่สุด ขอให้คุณโฟกัสกับเป้าหมายที่คุณต้องการขอให้คุณตั้งสติกับสิ่งที่คุณชอบ ขอให้คุณหนักแน่นมั่นคงและ เลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องและได้ตัดสินใจมาดีแล้ว เรื่องบางเรื่องคุณอาจจะยังไม่รู้เรื่องบางเรื่องอาจจะยังไม่ถูกเปิดเผยแต่เมื่อถึงเวลาแล้ว เมื่อถึง กำหนดของมันแล้วทุกอย่างจะแสดงให้คุณได้เห็นเองทุกอย่างจะค่อยๆชัดเจนขึ้น ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ถ้ามันยังไม่ถึงเวลา คุณจะไม่สามารถที่จะรับรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ รู้ไปแล้วได้อะไร ทนไปแล้วได้อะไร อยู่ไปแล้วได้อะไร คุณคือคนที่จะต้องหาคำตอบจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ในตอนนี้เวลานี้ ถ้าชีวิตมันมีความสุขจริงๆถ้ามันมีความมั่นคงเกิดขึ้นจริง ถ้ามันมีความรักความศรัทธาเกิดขึ้นจริง แล้วทำไม สิ่งต่างๆถึงยังไม่ดีขึ้นเลย อะไรคือจุดที่ผิดพลาด อะไรคือจุดที่ ยังไม่สามารถมองเห็นได้ อะไรคือจุดที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เมื่อถึงเวลาแล้วคุณจะสามารถที่จะรับรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ แต่ในตอนนี้เวลานี้ต่อให้คุณพยายามแทบตาย ต่อให้คุณรู้คำตอบของมันอยู่แล้ว คุณก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าคุณยังไม่สามารถที่จะยอมรับสิ่งต่างๆได้ในปัจจุบัน ไม่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะรับได้หรือไม่ได้ สุดท้ายกฎของธรรมชาติ และ ธรรมชาติย่อมตอบสนองผู้กระทำเสมอ และไม่รอคำวิพากษ์วิจารณ์ ไม่สนคำวิพากษ์วิจารณ์ ไม่สนว่าใครจะมองยังไง ไม่สนว่าใครจะกระทบเดือดร้อนแค่ไหน เพราะ ธรรมชาติเลือกทำในสิ่งที่ยุติธรรมและความจริง จะปรากฏ ไม่ใช่ <laughs> ปรากฏมาในเวลาที่ถูกต้อง นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งต่างๆนะคะ ที่แนนสามารถบอกได้นะสำหรับวันนี้นะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไง อยากจะให้ทำคอนเทนต์ประมาณไหนนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกกันมาได้เลยนะคะ แนนยินดีที่จะทำให้ถ้าเกิดว่าแนนทำได้นะสำหรับวันนี้นะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็สามารถที่จะกด แชร์ออกไปได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์นะคะ Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยนะ เพราะว่าแนนทำคอนเทนต์ประมาณนี้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย